สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเหล็กไหล2ชนิดนะคะ ที่มีชื่อเรียกว่าเหล็กไหลไพรดำกับสมิงเหล็กค่ะ เหล็กไหลไพรดำก็คือแร่ชนิดหนึ่งที่อยู่ในธรรมชาติ มีสีเขียว สีดำ กึ่งแก้วกึ่งโลหะปนอยู่ในเนื้อหิน บางที่ก็เรียกว่าไหลเพชรดำ หรือว่าเหล็กไหลทองคำดำ เป็นเหล็กไหลวิเศษที่มีชีวิต จัดเป็นเครื่องรางของขลังที่มีอานุภาพสูงมาก ใช้ป้องกันภัยต่างๆได้ดี ชาวบ้านที่ค้นพบมักจะเรียกว่าเหล็กไหลไพรดำ พบอยู่ใต้ดินหรือในชั้นหินตามภูเขาต่างๆ หน้าตาก็คล้ายกับเหล็กไหลย้อย เด่นด้านป้องกันภัย คงกระพัน กันคุณไสย กันวิญญาณร้ายได้ดี และยังสามารถรับพลังจิตในการเสกเพื่อเพิ่มพลังได้ดีมากอีกด้วย ใครได้ครอบครองเหล็กไหลไพรดำ จะดูมีตบะเดชะน่าเกรงขาม อยู่ยงต่อของมีคมทุกชนิด กันปืน เป็นแคล้วคลาด ลอดพ้นจากภัยต่างๆได้ เหล็กไหลชนิดนี้เกิดจากผู้ทรงฤทธิ์ทำพิธีเรียกธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้ขึ้นมาจากใต้โลก และด้วยพลังญาณสมาบัติทำให้ธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้รวมตัวกันบนอากาศ และเกิดการแตกกระจายออกเป็นชิ้นๆ หล่นลงมาบนพื้นโลก ลักษณะโดยทั่วไปก็จะเป็นชิ้นๆตามธรรมชาติค่ะ ในส่วนของสมิงเหล็กหรือว่าเหล็กไหลบารมี สมิงเหล็กจะเด่นด้านคุ้มภัย แคล้วคลาด คงกระพันมหาอุด เสริมโชคลาภเมตตาค้าขายด้วย เหล็กไหลชนิดนี้คล้ายกับเหล็กไหลน้ำหายากเหมือนกัน เพราะว่าจะฝังอยู่ใต้ดิน และก็ไหลเลื่อนเคลื่อนตัวเองไปตามดิน เหล็กไหลบารมีหรือว่าสมิงเหล็กจะก่อตัวคล้ายกับลาวาไหลไปเป็นแผ่น แล้วหลุดแตกหักแยกอิสระออกมา เป็นชิ้นเป็นก้อน ลักษณะแปลกตา การจะพบเหล็กไหลสมิงเหล็ก ผู้พบจะต้องมีบารมีพอสมควร เพราะว่าสมิงเหล็กนี้จะฝังตัวใต้ดินประมาณ1ศอก หรือลึกกว่านั้น พบเห็นได้ไม่ง่าย ดังนั้นผู้ที่จะพบจึงต้องฝึกจิตมาพอสมควร เชื่อกันว่าบริเวณที่สมิงเหล็กอยู่นั้นจะมีฟ้าลงบ่อยๆ เนื่องจากการเปิดบารมีของตัวเหล็กนั่นเอง ผู้ที่จะเชิญเหล็กไหลชนิดนี้ขึ้นมาได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีวิชา และต้องทำพิธีอย่างถูกต้องด้วย พลังงานของสมิงเหล็กจะหนักแน่น เพราะกำเนิดธาตุดินสูง มีฟ้าลง สายฟ้าฟาด มีพลังเตโชธาตุ ทางสายใต้มักจะเอาสมิงเหล็กนี้ฝังด้านหลังองค์พระเครื่อง เพื่อให้เหล็กไหลสร้างบารมีไปในตัว เหล็กไหลบารมีชอบดึงดูดบารมีมาเก็บสะสมเอาไว้ในตัว ซึ่งจะทำให้มีฌานสมาบัติที่แก่กล้าตามไปด้วย จนสามารถที่จะถอดจิตหรือว่ากายทิพย์ออกจากธาตุขันธ์ตัวเองได้ สามารถใช้ฤทธิ์ในการเนรมิตและก็แปลงกายเป็นภาพมายาหลอนต่างๆ เพื่อปกป้องเฝ้าทรัพย์แผ่นดิน และเพื่อป้องกันตนเองให้รอดปลอดภัย โดยภาพมายาจะมาในรูปแบบของสัตว์ป่า มนุษย์ หรือภูตผีปีศาจ แต่ส่วนมากภาพมายาหลอนนั้นจะต้องอยู่ในรัศมีของขอบเขตที่ธาตุขันธ์นั้นตั้งอยู่เท่านั้น เหล็กไหลชนิดนี้มักจะแสวงหาธาตุที่มีฤทธิ์อำนาจ มีพลังงานมาเป็นอาหาร ชั้นรังใหญ่ๆ ชอบที่จะแปลงกายในรูปแบบของควายป่า และก็วัวกระทิง บางครั้งจึงเรียกเหล็กไหลที่มีบารมีในชั้นนี้ว่าพญามหิงสาเหล็ก ถ้าหากสะสมบารมีธรรมมากขึ้น ปฏิบัติจนสูงขึ้น จนสามารถแปลงกายในรูปของเสือดำ ก็จะเรียกว่าเหล็กไหลเจ้าป่าพญาสมิงเหล็ก ซึ่งหมายถึงเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ ดุร้ายกว่าสรรพสัตว์ทั้งปวง เพราะว่ามีความอยู่ยงคงกระพันในตัว เปรียบเสมือนเหล็กกล้า จนแทบจะไม่มีอาวุธธรรมดาใดๆสามารถทำอันตรายได้ อิทธิฤทธิ์ของพญาสมิงเหล็กก็จะคล้ายกับเหล็กไหลโกดปีก็คือ สามารถกินดินปืน กินฟอสฟอรัส ระงับพิษร้อนจากไฟและน้ำกรดได้ และทำให้ไม้ขีดไฟจุดไฟไม่ติดด้วย ถ้าผู้ที่มีไว้ในครอบครอง เป็นผู้ที่สั่งสมบุญกุศลอยู่เสมอ และอุทิศบุญกุศลนั้นให้แก่เทวดาที่รักษาธาตุกายสิทธิ์นั้นด้วย เทวดาที่มาช่วยเหลือเราก็จะยิ่งมีอานุภาพมาก ช่วยเหลือเราได้มากค่ะ ทั้งหมดที่ว่ามานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ